ค่ะ
ครับในช่วงนี้นะครับเช่นเคยครับเราจะไปดูไฮไลท์ของเกมวันอาทิตย์ก็ยังมีหลายๆคู่หลายๆสนามที่น่าสนใจนะครับทีมอย่าง GSC สมุทรสงครามนะครับทีมของน้าช่วยสมชายชัยบุญชุมก่อนหน้าที่จะลงสนามในเกมนี้เนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันแหละครับว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะอยากจะเข้าไปขอคุยกับฝ่ายบริหารหน่อยนะครับว่า อยากจะขอลาออกจากทีมนะครับเนื่องจากว่าอยากจะขอรับผิดชอบกับเรื่องของผลงานนะครับเดี๋ยวก็ต้องตามดูว่าจะเป็นอย่างไรว่าเกมนี้เล่นกับสุพรรณแล้วชนะแพ้หรือจะเสมอนี่นะครับในขณะที่ทีมอย่างสิงห์ท่าเรือฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับหลังจากที่เกมวันเสาร์นั้นราชบุรีชนะสิงห์ท่าเรือก็ต้องการชนะเหมือนกันเพื่อทำแต้มบี้กับราชบุรีนะครับในขณะที่บางกอกกลาสทีมแรงอีกหนึ่งทีมเล่นในบ้านเจอกับ Air Force ไม่น่าจะเป็นงานยากมากนักนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเกมวันอาทิตย์ที่เพิ่งเตะจบกันไปครับ เกมจากสนามกีฬากองทัพบกครับนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่สมุทรสงครามนั้นต้องใช้สนามกลางเพื่อเป็นสนามเหย้านะครับหลังจากที่สนาม
จักรพันธ์ครับตอนนี้
เหย้าของตัวเองนั้นยังอยู่ในช่วงของการปรับปรุงยาวๆเลยแหละครับ สมุทรสงครามเจอกับสุพรรณครับ
สุพรรณทีมเยือนจะบุกจากซ้าย
สุพรรณบุรีทีมเยือนมาในชุดสีส้มนะครับบุกจากซ้ายไปขวาของจอโทรทัศน์ครับจังหวะเปิดมาลุยก่อนดูดแล้วยิงเลยครับ1-0เพียงแค่11 นาทีแรก เดยอนลินเดมันครับซัดให้กับสุพรรณบุรีทีมเยือนขึ้นนำ 1-0 ดูครับจับซ้ายยิงซ้ายครับโนชิปินโต้ปัดไม่ออกเลยครับ
เกินจริงๆครับยอริ
โคเลเซดูเข้ามาปิดไม่ทันนะครับ
สุพรรณบุรีออก
ได้สะใจครับมโนโพกิ้ง เป็นเคยครับแฟนคลับตัวยงของสมุทรสงครามครับคุณตูนบอดี้สแลมมาชมในทุกแทบทุกๆเกมครับ
แล้วก็รอตัวเข้าฮอตกระชากเอง
แฟนคลับของสุพรรณนะครับขออภัย จังหวะของทางสุพรรณในเกมครึ่งหลังครับเป็น 2-0 จากวันพรใส
2-0นะครับสุพรรณบุรีต้องชม
นาที 56
ดึงได้ดีเหลือเกิน
โยกมาแล้วนี่ครับดีดเข้าไปเลยครับ ยุบวิรามเจอทีมเก่านะครับจ่ายให้กับจักรพันธ์ วิ่งเข้ามาชาร์จเข้าไปนาที 56 เซ็งเลยครับน้าช่วยสมชายชัยบุญชุมก็มีปรับเกมนะครับ ทางฝั่งของสมุทรสงครามครับได้ยิงด้วยซ้ายโดยฮาร่าแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งเอาละครับกลับมาได้เหมือนกันโคเน่เซดูครับ
มาได้ครับ
ตามซ้ำนาที 76
จุดประกายโคเดเชดูครับ
ฮาร่ายิงก่อนติดเซฟของกิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับ
โอ้โหเปลี่ยน ลงมาเนี่ยยังไม่ทันได้วิ่งถึงจุดเกิดเหตุเลยครับอิสระพงศ์ฤทธิ์นคร
และตามซ้ำโดยโคเนเซดู
โอเนเซดู
ไล่มา 1-2 ครับ
กระพัน
แต่แล้วความหวังของสมุทรสงครามที่จะกลับมาเสมอก็หมดลงครับเมื่อจังหวะตรงนี้ครับ เบนดิยุฟรามยิงทีมเก่านะครับเจ้าตัวก็ให้เกียรติทีมเก่าด้วยการไม่แสดงความยินดีนะครับสุชนสงวนดีครับเป็นคนปาดมาให้เป็น 3-1 นะครับ จังหวะมงของยุฟรามนาที 85
86 ครับ
เราก็จบเกม
สุดท้ายก็จบด้วยสกอร์นี้ครับเป็นสุพรรณบุรีครับเก็บ3คะแนนครับบุกมาชนะ GSC สมุทรสงครามได้3-1 ครับ เกมจากเขาพลองสเตเดียมครับเราไปดูชนะฮอนบินครับเปิดบ้านเจอกับสิงห์ท่าเรือนี่ สมัยผู้เล่นก็อยู่ในช่วงยุครุ่นราวคราวเดียวกันครับทั้งดุสิตเฉลิมแสนแล้วก็พดงวนนะครับสุรชัยจตุรพัฒนพงศ์ของเจ้าบ้าน
ล็อกเอาไว้
จังหวะของทางชัยนาทครับ
เล่นต่อ
ลุยก่อนเลยครับเปิดยัดมาตรงนี้แล้วมีตัวโฉบแล้วยิงด้วยซ้ายครับโอ้โห บอลชนสามเหลี่ยม สุรเชษฐ์งามทิพย์เลยครับกดเต็มข้อเลยครับโอ้โหเสาสนั่นไม่ได้ประตูขึ้นนำครับชัยนาท
เตะมุมบ้าง
ท่าเรือมีเลนโดรครับเป็นตัวทีเด็ดเปิดเตะมุมมาเสาแรก
กลับไปก่อนนะครับ
ยังเก็บได้ใหม่ยิงยัดมาตรงนี้มีตัวเสยมาแต่ว่าไม่ได้อะไรครับ
นะครับแต่ดูความใกล้เคียงครับ
ซาดุตะได้เสยนะครับ
น่าจะการ
ยัง 0-0 อยู่ครึ่งแรกจบสกอร์นี้ครับเกมในครึ่งหลังฝั่งของท่าเรือลุยอย่างหนักเลยครับเปิดมานี้ได้มงมาแต่มงลำบากครับบอลเข้ามือของกฤษกรเกิดผล
เพื่อโอ้ โห นะครับนี่ขนาดว่า
ทำทุกอย่างครับเลนโตรเกมนี้จ
ได้ไหมั
งหวะของท่าเรือมีมากขึ้นนะครับในช่วงครึ่งหลังจังหวะจ่ายมาทางขวา นี่แล้ววางเท้ายิงแล้วสวบเลยครับโอ้โหเกมมันจะจบอยู่แล้วครับแบ็คขวาอย่างวัชรมหาวงศ์ครับช่วงทดเวลาของการแข่งขันครับโดดตัวลอยเลยครับดุสิตเฉลิมแสน จาก1แต้มกำลังจะกลายเป็น3ครับสำหรับสิงห์ท่าเรือครับโอ้คนม้วนเซ็งเลยครับ
ลุยขึ้นมา
ดูครับเปิดพื้นที่มีเวลาได้เล็งอยู่นานครับแล้วก้มหน้ากดเปรี้ยงเดียวหายเลยครับบอลเสียบโคนเสาไกลเข้าไป จากวัชรมหาวงศ์ครับนาที90บวกไปแล้ว2นาทีครับช่วงทดเวลา สุดท้ายจบสกอร์นี้ครับสิงห์ท่าเรือมี3แต้มเหลือเชื่อครับโอ้เก็บ3คะแนนได้จากประตูของวัชรมหาวงศ์ครับบุกมาเอาชนะฮอบินได้ 1-0
เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลากันด้วยไฮไลท์สวยๆ
คุณผู้ชมไป
ลงใต้ครับไปดูเกมที่สนามตินสูรานนท์ครับไปดูสงขลายูไนเต็ดครับเปิดบ้านเจอกับศรีสะเกษ FC ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สาหัสนะครับสำหรับสงขลาครับ
ให้สัญญาณครับเกมเริ่ม
ยังอยู่ในโซนท้ายตารางเกาะกลุ่มกับฝั่งของสมุทรสงครามอยู่เลยครับสำหรับ สงขลาเจ้าบ้าน
อ้าวคืนมา
จังหวะลุยก่อนเลยครับ
แล้วครับหยอดเข้ามา
พิทักษ์พงษ์ล่าทำเปิดมาเอ้าอู้แล้วสกัดเข้าประตูตัวเองครับ
โอ้ดิ
โอ้โหศิวเมธนูสอนครับ
โอ้แต่ว่า
นี่ครับบอลโค้งมาแล้วพยายามจะแหย่เท้าสกัดครับโอ้โห 1-0 ครับศรีสะเกษบุกมานำสงขลา
ทางสงขลาครับโอ้โหนี่ลูกนี้เป็นจังหวะฉับฉวยนะครับ
เอาละครับ
เข้ามาข้าง
ขึ้นนำ 1-0 ครับทีมเยือนแต่สงขลาเล่นในบ้านก็สู้เหมือนกันครับบอลทะลักมาเข้าทางแล้วตีเสมอได้ครับ
วนเข้าไปเรียบร้อย
เคนวินเซนต์นาที 31
ทำได้สำเร็จครับเคน
ตีเสมอให้กับสงขลาเป็น1-1 บอล
จอดนี้หม่งลง
แนวรับของศรีสะเกษสกัดไม่ดีครับมาเข้าทางของวินเซนต์พอดี
ลอยขึ้นมาตั้งเป็นจังหวะพยายามจะตีลังกามาตัดบอลจังหวะสุดท้าย
1-1 เกมในครึ่งหลังครับช่วงท้ายเกมสงขลามาได้ลูกจุดโทษนะครับ
มานาทีสุดท้ายเจอกิตยองสับขาหลอกก่อนแล้วก็แตะเข้าเหลี่ยมใน
นี่ครับ ไป หัวตรงนี้จากด้านหลังครับเป็นลูกจุดโทษเพื่อจะ 2-1 แล้วได้ครับอัดนันบาราคัตครับ นาที 87
ยิงไปทาง
ซัดให้สงขลาออกนำเป็น 2-1 และช่วงท้ายเกมด้วยครับ
จะมากกว่าครับ
ศรีสะเกษก็สู้เหมือนกันจังหวะยิงตรงนี้บอลชนคาจากลูกฟรีคิก ไม่ได้ มาแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ บอลข้ามคานครับโอ้โห
โอ้ยเกือบไป
คนยิงซ้ำคนสุดท้ายเนี่ยคืออานนท์นะครับ แต่จังหวะปั่นจังหวะแรกบอลก็ไปชนคานครับ
แรกเลยจะอันตรายหน่อยนะครับในบอล
ไปเสมอไม่ได้ครับศรีสะเกษครับสุดท้ายจบที่สกอร์นี้ครับ สงขลาเก็บชัยชนะได้ครับคว้า3แต้มในบ้านเอาชนะศรีสะเกษได้ 2-1
งานอยู่หัวแถว
ไปดูบางกอกกลาส FC ครับเจอกับ Air Force Central FC ทั้งสองทีมรังเหย้าอยู่ไม่ห่างกันมากครับ
โค้ชลั
ทีมของโค้ชเกลี้ยงครับนราศักดิ์บุญเกลี้ยงครับ Air Force สถานการณ์ก็เป็นหนึ่งทีมที่ค่อนข้าง ลำบากเลยครับในช่วงของการออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ครับกับการขึ้นมาสู่ลีกสูงสุด เกมนี้ฝั่งของ Air Force ใช้วัชรพลบุญชั้นนะครับ ลงทำหน้าที่
ไม่เจอครับเพื่อนต้องหยอดขึ้นมา
จังหวะลุยของ BG ก่อนครับแล้วมีโดนเตะร่วงจุดโทษครับ โอ้โห
ชาตรีเองพยายามที่
สราวุธกัลยาณบัณฑิตนะครับไปเตะตรงนี้เสียจุดโทษ
เชียร์
BG เพื่อที่จะขึ้นนำ 1-0 ครับ เสียเทพวิ่งเข้ามายิงไปทางซ้ายมือของตัวเองครับโอ้โหแต่ว่าวัชรพลเดาถูกบอลไม่มุมด้วยครับ ยัง 0-0 ครึ่งแรกจบสกอร์นี้ครับเกมในครึ่งหลังช่วงต้นๆครึ่งหลังเป็น BG ครับได้ประตูขึ้นนำ 1-0 นาที 47 ชาตรีฉิมทะเลครับ โอ้โหดูครับข้ามหลอกมาให้ครับดาโก้ทาเชฟสกี้ แล้วแนวรับของ Air Force หลงเลยครับดูครับทาเชฟสกี้ข้ามมาปุ๊บเนี่ยใส่ได้เลยครับชาตรี 1-0 เจ้าบ้านออกนำ
ไปครับอานนท์
พอออกนำเล่นง่ายเลยครับนาที 76 BG ลุยต่อบอลเปิดมาให้ที่เดิมเป๊ะโอ้โหลูกยิงแบบเดิมเลยครับของชาตรีชิมทะเลครับ2-0 นาที 76
เจ้าเดิมครับชาตรีฉิม
โอ้โหดูครับ
ครับ
วัชรพลบุญชั้นเจอแบบนี้ก็หมดสิทธิ์รับทั้ง2ลูกเลยครับ
ไปครับทางด้านแอร์ฟอร์สเซ็นทรัลว่าจะเก็บ ชัยแล้วนะ
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับบางกอกกลาสเก็บ3คะแนนได้ครับเอาชนะ Air Force ได้ 2-0 ในขณะที่คู่2ทุ่มที่เพิ่งจะเตะจบไปครับสถานการณ์ของเพื่อนตำรวจเหนื่อยหนักเหลือเกินครับเมื่อเล่นในบ้านที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับแพ้ให้กับโอสถไป1-2ครับ ไปดูตารางคะแนนกันสักหน่อยนะครับจ่าฝูงเป็นราชบุรีมิตรผลนะครับ มี14แต้มนะครับเท่ากับสิงห์ท่าเรือนะครับต้องขอแก้ไขนิดนึงนะครับอันดับ3เป็นบางกอกกลาส4เป็นเมืองทองนะครับ5เป็นชลบุรี6เป็นเทโรศาสนา7อาร์มี่8 TOT 9สุพรรณ10เชียงรายครับ โซนครึ่งล่างนะครับอันดับ 11 เป็นบุรีรัมย์ครับ 12 เป็นโอสถมี 8 แต้มเท่ากันนะครับขยับลงมาเป็นอันดับ 13 เป็นศรีสะเกษอันดับ 6 เป็นชัยนาทกับปตท6 แต้มเป็นชัยนาทกับปตทระยองนะครับขยับลงมาเป็นแบงคอกสงขลาเพื่อนตำรวจแอร์ฟอร์สส่วนสมุทรสงครามจมบ๊วยอยู่ครับมีเพียงแค่แต้มเดียว ไปดูอันดับดาวซันโวครับเลนโดสัปดาห์นี้ไม่ยิงนะครับมี 7 ประตูเท่าเดิมครับเทียเทพมี 5 ลูกเท่ากับธนากรแดงทองนะครับก็ไม่มีใครยิงเลยครับมาริโอยูรอฟสกี้มี 4 ประตูส่วนดิยุบวิรัมยิงนะครับขยับขึ้นมามี 4 ลูกเท่ากับมาริโอส่วนพิชิตพงศ์มี 3 ลูกครับ และนี่นะครับก็คือความมันของลีกสูงสุดจากเกมวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับสรุปแล้วทั้ง สิงห์ท่าเรือ